สวัสดีค่ะเด็กๆ มาต่อในเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ตอนที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอการ์ตูนที่คุณครูจัดเตรียมมาให้เด็กๆชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่เราทำกันเป็นเกมที่ชื่อว่า ตามหาสิ่งมีชีวิต โดยให้ทุกคนสำรวจในสนาม แล้วหยิบสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตมาให้ครูดูกันนะจ๊ะ
แล้วพวกผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะ
ครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ทุกคนก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูว่ามีคุณสมบัติเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ครูยกตัวอย่างหรือเปล่านะ
แล้วสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นตัวอย่างมันคืออะไรคะ
ก็คนยังไงล่ะจ๊ะ ทีนี้ก็ง่ายใช่ไหมล่ะ ลองคิดกันดูนะว่าตัวเรามีคุณสมบัติอะไรบ้าง อ้าว เริ่มได้
เฮ้ย ชักช้าไม่ได้แล้วต้องรีบหยิบอะไรบ้างแล้ว อ่ะ นี่ละ
หืมลิปดาคิดว่าตุ๊กตานี่เป็นสิ่งมีชีวิตเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นลิปดาบอกครูหน่อยสิจ๊ะ ว่าตุ๊กตาตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอย่างคนเราบ้าง
ก็นี่ไงคะ มีแขน มีขา มีหัวเหมือนกันเลย
นั่นเรียกว่าโครงสร้างภายนอกจ้ะ ไม่ใช่คุณสมบัติหรอกนะ
เอ๊ะ แล้วคุณสมบัติต้องเป็นยังไงล่ะคะ
เมื่อตอนกลางวันลิปดาทำอะไรไปบ้างแล้วจ๊ะ
ก็กินข้าวกลางวันแล้วก็เล่น และก็นอนกลางวันค่ะ
นั่นแหละจากการกินอาหารเป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต เราต้องกินอาหารเพื่อสร้างพลังงานไปทำกิจกรรมต่างๆ แต่ตุ๊กตากินอาหารไม่ได้เลย ก็เลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีชีวิตจ้ะ
ครูครับ นี่ของโพล่าครับ
อะไรของนายอะโพล่า ต้นไม้ใช่สิ่งมีชีวิตที่ไหนกัน ของลิปดายังใกล้เคียงกว่าอีกอะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต โพล่าหาเจอเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ
ทำไมล่ะคะครู ที่ของลิปดาไม่ใช่ แต่โพล่าใช่ล่ะคะ ต้นไม้ก็ไม่เห็นกินอาหารได้สักหน่อยอะ
นี่ลิปดา ต้นไม้ก็กินอาหารนะ ลืมที่ครูสอนแล้วเหรอ
ถึงต้นไม้จะไม่ได้มีปากเหมือนกับคนเรา แต่ก็กินอาหารได้โดยการดูดซึมน้ำและอาหารผ่านทางรากยังไงล่ะจ๊ะ
แต่แค่กินอาหารได้อย่างเดียวลิปดาไม่ยอมรับหรอกว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
งั้นลองนึกดูกันอีกทีสินะคะว่า นอกจากการกินแล้ว สิ่งมีชีวิตยังมีคุณสมบัติอะไรที่สำคัญอีก
หายใจครับ สิ่งมีชีวิตต้องหายใจ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ต้นไม้หายใจได้ที่ไหนกันล่ะ
ขี้ลืมอีกแล้วนะลิปดา ครูก็เคยสอนไปแล้วไง ว่าต้นไม้น่ะ หายใจทางใบ ลืมไปแล้วเหรอ
ไม่เอาอ่ะ มีแต่คุณสมบัติที่เห็นไม่ชัดทั้งนั้นเลย เอาที่เห็นกันชัดๆสิ
งั้นก็การเจริญเติบโตเป็นยังไงจ๊ะ
การเจริญเติบโต
การเจริญเติบโต
ลิปดากับโพล่าจำได้ใช่ไหมเจ้าว่า ตอนที่เริ่มปลูกต้นไม้มันจะเป็นเมล็ดก่อน แล้วค่อยๆงอกแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้แหละจ้ะที่เรียกว่าการเติบโตของสิ่งมีชีวิต
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะแต่ก็ยังไม่พอค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
ขออีกสักข้อหนึ่งได้ไหม
งั้นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือ สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนไหวได้จ้ะ
ไม่เห็นจะเคลื่อนไหวได้เลยนี่คะ
เคลื่อนไหวสิคะ ต้นไม้บางชนิดเคลื่อนไหวได้จนสังเกตเห็นได้ชัด แต่บางชนิดอาจจะเคลื่อนไหวน้อยจนมองไม่เห็น เรามาประดิษฐ์แว่นขยายจะได้สังเกตเห็นได้ชัดขึ้นดีกว่านะคะ
โอ้โห
โอ้โห ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ DIY
ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ DIY นี่ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
แล้วลองไปดูที่ต้นมะยราบนี่ จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของต้นไม้ง่ายหน่อยไง
โอ้โห
โอ้โห
ขยับจริงๆด้วย
ขยับจริงๆด้วย
เป็นยังไงล่ะจ๊ะ ลิปดา ยอมรับหรือยังว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
ยอมรับก็ได้ค่ะ
เย้ ชนะแล้
ไม่ต้องมาดีใจเลยโพล่าแค่ฟลุกหรอกนะ
ว
ลิปดาก็รีบไปหาดีกว่านะจ๊ะ ถ้าหาไม่เจออาจจะมีการบ้านเพิ่มก็ได้นะ
วายไม่เอาแล้วค่ะคุณครู
อ้าว รีบๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะเจอการบ้านเพิ่ม <laughs>
อย่ามาล้อฉันเล่นนะโพล่า
และทุกคนจำกันได้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันยังไงบ้าง ลองมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตดังนี้ 1. ไม่หายใจ 2. ไม่กินอาหาร 3. ไม่ขับถ่าย 4. ไม่เคลื่อนไหว 5. ไม่เจริญเติบโต 6. ไม่มีการสืบพันธุ์ 7. ไม่ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ และสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะมีสองแบบคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งไม่มีชีวิตจากธรรมชาติ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะแยกสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตได้แล้ว ก็ลองสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา และวิเคราะห์ดูนะคะว่า อะไรเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิต
เด็กๆ คะ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย วิดีโอการ์ตูนที่คุณครูเอามาให้เด็กๆชมนะคะ เด็กๆ คงจะมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันมากพอแล้วนะคะ เพราะว่าเราเรียนกันมา 3 คลิปแล้วเนาะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่ 4 นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกัน แล้วเจอกันนะคะในคลิปที่ 4 ค่ะ